อัปเดตข่าวล่าสุดจากสำนักข่าวเกาหลีใต้นะคะ เกี่ยวกับการต่อสัญญาของสี่สาว blackpink กันหน่อยดีกว่าค่ะ แน่นอนว่าสัญญาของสี่สาวเนี่ยจะหมดในเดือนสิงหาคมของปีนี้ ซึ่งเป็นระยะเวลาประมาณ 7 ปีนะคะ ตั้งแต่สี่สาวเดบิวต์ในฐานะวง blackpink แล้วก็สัญญาพิเศษเนี่ยกำลังจะหมดอายุในวันที่ 8 สิงหาของปีนี้ด้วย แอดมินก็อ้างอิงข้อมูลนะคะมาจาก Star News ค่ะสำนักข่าวของเกาหลีใต้นะ เขามีบทความระบุออกมาในวันนี้นะคะ ว่าบทสรุปการเจรจาต่อสัญญาของสี่สาว blackpink เนี่ยกับทาง YG Entertainment ค่ะ มีการยืนยันนะคะว่าการเจรจาต่อสัญญาเนี่ยเป็นไปด้วยดีในขณะนี้ แต่แน่นอนนะคะว่าก็ยังไม่มีรายละเอียดอะไรที่ทางสำนักข่าวเนี่ยระบุเพิ่มเติมอย่างชัดเจนนะ ซึ่งถ้าแปลจากบทความนี้แบบตรงตัวก็คาดว่าสี่สาวน่าจะไปต่อกับทาง YG นั่นแหละค่ะ แต่แน่นอนว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่ใช่การยืนยันแล้วก็การ confirm แบบ 100% ว่าสรุปคือต่อจริงไหมแล้วก็ไปต่อทั้ง 4 คนเลยหรือเปล่า ซึ่งคอมเมนต์ใน Twitter ของแฟนๆส่วนใหญ่แน่นอนนะคะว่า Blink เสียงแตกกันพอสมควรเลยค่ะ แอดมินก็หยิบยกความคิดเห็นมาจาก Blink Inter นะคะ บางส่วนจากโพสต์ของ Pop Crep ทางทวิตละกันเนาะ บางส่วนมองว่า เอ้ยคำถามคือตอนนี้คือ YG อ่ะสามารถที่จะจ่ายค่าตัวให้สี่สาวทั้ง 4 คนได้หรอ อย่างที่รู้นะคะว่าคือตอนนี้สี่สาวขึ้นแท่นเป็น pop star ในระดับโลกไปแล้วนะ คือดังมากจริงๆ ส่วนบางคนก็ทวิตบอกนะคะว่าหวังว่าการเจรจาต่อรองเนี่ยจะรวมถึงเสรีภาพในการสร้างสรรค์ผลงานของเธอด้วย บางส่วนที่เห็นด้วยก็คอมเมนต์ในลักษณะนี้ค่ะ ฉันมีความสุขมากเลย แต่หวังว่าพวกเขาก็จะปฏิบัติต่อสมาชิกอย่างดีด้วยนะ โดยเฉพาะ Jisoo นะคะ แต่ยังไง blackpink ก็ควรจะมี 4 คนตลอดไป และฉันก็คงแฮปปี้มากๆ ที่จะได้รับฟังผลงานเพลงของสี่สาวมากขึ้น ส่วนบางส่วนนะคะที่คิดต่างเห็นต่างก็มองนะว่าแบบไม่อยากให้สี่สาวต่อสัญญาเลย ไปบริษัทอื่นดีกว่าไหม เพราะว่าพวกเขาปฏิบัติต่อสี่สาวไม่ถูกต้องอ่ะ แน่นอนว่าเงินไม่สำคัญเท่ากับอิสรภาพของสี่สาว หรือไม่ก็ปล่อยสาวๆไปเหอะ พวกเขาสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงบ้าง Blink ไทยของเราในเรื่องนี้เนี่ยว่าสี่สาวควรจะต่อหรือไม่ไปต่อกับทาง YG ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ